นี้ครับเริ่มกันที่จังหวัดลำปางนะครับทางด้านของมณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง ได้ส่งต่อความห่วงใยเยี่ยมผู้ป่วยในพระราชานุเคราะห์ตำบลต้นธงชัยอำเภอเมืองลำปางจังหวัดลำปางครับ พลตรีวิชาญศรีภัทรางกูลผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง พร้อมด้วยสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขามณฑลทหารบกที่ สามสิบสองจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรพื้นฐานภาค สาม ชุดหมอเดินเท้าโรงพยาบาลค่ายสุรศักดิ์มนตรีลงพื้นที่เยี่ยมเยียนให้กำลังใจและมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคให้กับผู้ป่วยในพระราชานุเคราะห์ณบ้านใหม่จำบอนตำบลต้นธงชัยอำเภอเมืองลำปางจังหวัดลำปางพร้อมมอบถุงยังชีพกองทัพบกและถุงยังชีพกฟผแม่เมาะช่วยเหลือนางปทุมวรรณปันปวงที่บ้านใหม่จำบอนซึ่งป่วยเป็นโรคลิ้นหัวใจครับ
นอกจากนี้ค่ะชุดหมอเดินเท้าจากโรงพยาบาลค่ายสุรศักดิ์มนตรีได้ตรวจเช็คสุขภาพเบื้องต้นพร้อมแนะนำวิธีการดูแลสุขภาพเพื่อให้แข็งแรงและห่างไกลโรคสร้างความอบอุ่นใจแก่ผู้ป่วยและครอบครัวทั้งนี้ถือเป็นการแสดงออกถึงความห่วงใยและการดูแลเอาใจใส่ความเป็นอยู่ของประชาชนเพื่อสร้างขวัญกำลังใจและยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดียิ่งขึ้นค่ะ